วันนี้เรามาเรียนบทที่เจ็ดกันนะคะ第七课 我们班有几个同学生词คำแรกเลยก็คือคำว่าปานเนาะแปลว่าชั้นเรียนหรือแปลว่าห้อง จีในที่นี้ก็คือแปลว่ากี่เนาะเช่นอันนี้จะใช้ได้หมดเลยนะคะในการที่เราจะพูดถึงเท่าไหร่อะไรเงี้ยเช่น你要几个你要包子几个คุณต้องการซาลาเปากี่ลูกแต่กี่ในที่นี้เขาก็หมายถึงว่ามีกี่คนกี่อะไรแบบนี้แล้วก็ตัวเกอในที่นี้นะคะก็คือเป็นลักษณะนามเป็นเลี่ยงสือแปลได้หมดเลยคนอันชิ้นหรืออะไรก็ได้อันนี้จะเป็นหัวใจเลยนะในการที่สมมุติเรานึกลักษณะนามอะไรไม่ออกค่ะส่วนใหญ่เราก็ใช้ตัวเกอเป็นตัวบอกไปเลยต่อมาคือปานจ่างเนาะปานจ่างคือหัวหน้าห้องนะคะแล้วก็ทงเฉวเพื่อนร่วมชั้นเรียนเราจะสังเกตว่าคำว่าเฉวตรงนี้แหละก็มาจากคำว่าเฉวเซิงที่แปลว่านักเรียนหรือนักศึกษาเนาะคนจีนจะใช้ตัวเดียวกันเลยนะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาเขาจะไม่ได้มาแบ่งแบบเราเนาะก็จะเป็นทรงนี้เลยต่อมาคำว่าสือเตียนสือเตียนก็คือพจนานุกรมหรือ ดิกชันนารีนั่นเองนะคะแล้วก็คำว่าจื่อจื่อในที่นี้ก็คือกระดาษกระดาษ เอ สี่ กระดาษทิชชู่หรือกระดาษอะไรที่เป็นตระกูลกระดาษอะค่ะจะมีคำนี้เข้าไปผสมอยู่เสมอเลยต่อมาจางในที่นี้เนาะเป็นในเรื่องของเลี่ยงสือก็คือลักษณะนามนะคะใช้แทนในเรื่องของแผ่นตัวใบแต่ว่าจางในที่เนี้ยจะเป็นแซ่นามสกุลได้ด้วยแต่อันนั้นจะกลายเป็นเป็นนาวแล้วนะแซ่นามสกุลตรงนี้ก็จะกลายเป็นนาวและเป็นหมิงสือเนาะเป็นหมิงสือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะนาวตัวเดียวกันแต่ถ้าเป็นเลี่ยงสือลักษณะนามเมื่อไหร่อย่างเงี้ยก็จางจะทำหน้าที่แปลว่าแผ่นชิ้นตัวใบได้หมดเลยต่อมานะคะก็คือในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนบ้างนะคราวที่คราวนี้เชียนปี่ก็คือดินสอแต่ถ้าเราพูดถึงปีเฉยๆหมายถึงปากกาส่วนจือในที่นี้นะคะเป็นลักษณะนามที่เราบอกถึงแท่งก็คือว่าเวลาเราพูดถึงดินสอหรือปากกาตรงเนี้ยเชียนปีกับปีอะค่ะเราจะใช้ลักษณะนามเป็นคำว่าจือเนาะคราวนี้ต่อมาปีจี้เปิ่นเตี้ยนหนาวก็คือโน้ตบุ๊กอันนี้จะเขียนว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคำว่าปีจี้เปิ่นตรงเนี้ยค่ะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของสมุดโน้ตหรือสมุดบันทึกแล้วมารวมกับคอมพิวเตอร์เตี้ยนหนาวแปลว่าคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็เลยตรงตัวมากๆเลยตัวนี้แต่ที่จริงแล้วถ้าเราจะพูดก็คือโน้ตบุ๊กนั่นแหละค่ะอันเดียวกันเลย โน้ตบุ๊กที่เป็นเครื่องนะ ต่อมา 笔记本电脑笔记本ก็คือสมุดบันทึกเนาะ แล้วก็台台นี่เป็นเลี่ยงสืออีกแล้วเนาะ เป็นลักษณะนามจะหมายถึงเครื่อง คำว่าถ่ายอะค่ะ มักจะใช้กับเครื่องไฟฟ้า อ่ะ เขียนไว้แล้วเนาะ มักจะใช้กับเครื่องไฟฟ้าเสมอเลย อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ทีวี ตรงนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นถ่าย เป็นการบอกเนาะ ต่อมาคำศัพท์เพิ่มเติม เมื่อกี้เราเรียนถงเสวยไปแล้วใช่ป่ะ ถงเสวยคือเพื่อนร่วมชั้นเรียน แต่ถ้าเราพูดถึงถงวูเมื่อไหร่ปุ๊บ เราจะหมายถึงรูมเมท เพื่อนที่นอนห้องเดียวกับเรา ต่อมาเพื่อนร่วมงานตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกกันว่าถงชื่อถงชื่อ เนื่องจากคำว่าชื่อตรงนี้ค่ะ มาจากคำว่าชื่อฉิง ชื่อฉิงแปลว่าเรื่องราว ชื่อฉิงเรื่องราว ชื่อฉิง ก็คือเรื่องราว ต่อมากางปี่ กางปี่คือปากกาหมึกซึม ปากกาหมึกซึมก็คือแบบ เขาเรียกอะไรนะ ปากกาจะหัวแหลมๆนิดนึงอะค่ะ จะเป็นตัวหมึกซึมแบบนั้น เพราะว่ามันจะมีคำว่ากางตรงนี้ด้วยนะ ที่หมายถึงปากกาแบบนั้น กางตรงนี้แปลว่าเหล็กก็คือการกล่าวถึงปากกาที่หัวจะมีตัวเหล็กยาวๆกว่าปกติอะค่ะ แล้วก็หัวจะเล็กๆนิดนึง ตรงนั้นแหละ เราจะเรียกกันว่าปากกาหมึกซึม แล้วก็ต่อมาคือหยวนจื้อหยวนจูปี่ หยวนจูปี่ ปากกาลูกลื่น คือปากกาลูกลื่นส่วนใหญ่อะค่ะ หัวมันจะกลมใช่ไหม คราวนี้คำว่าหยวนตรงนี้ก็คือในเรื่องของกลม และจูตรงนี้ก็คือไข่มุก แล้วปี่ก็คือปากกา คือปากกาหัวมันจะมนๆนะเนาะ แล้วมันก็จะแบบเหมือนจุดๆๆๆไข่มุกนิดนึงอย่างเงี้ย แล้วก็ลากยาวๆแบบเนี้ย เนาะ แล้วก็ตัวปากกาก็จะค่อยเป็นในลักษณะแบบนี้อีกทีนึง อืม วาดได้สวยจริงๆ <laughs> ต่อมา日记本ก็คือสมุดไดอารี่日记本ไดอารี่จะต่างจากสมุดบันทึกอย่างไร ก็คือแบบคำว่าปี่ตรงนี้มันคือปากกาเนาะ ถ้าเราแยกคำนี้นะ จี้ตรงนี้มันแปลว่าจำ มันมาจากคำว่าจี้จู้ที่แปลว่าจดจำ จี้จู้แปลว่าจดจำ สมุดที่เปิ่นแปลว่าสมุดเนาะ สมุดที่ใช้ปากกาจดจำก็เลยกลายเป็นสมุดบันทึก แต่พอมาเป็นไดอารี่เนี่ยค่ะ ไดอารี่คำนี้มันคือการบอกที่เราบันทึกประจำวันถูกปะ โดยคำว่ารื่อตรงนี้ค่ะ มันแปลว่าวันหรือแปลว่าพระอาทิตย์ก็ได้ เนี่ยถ้าเราดูจากตัวจีนเป็นนะ จี้ก็เหมือนกันแปลว่าการจดจำการจำสมุดที่จดจำเป็นรายวันเนาะ จื้อเป็นรายวันในที่เนี้ยมันก็เลยกลายเป็นไดอารี่ โอเคเนาะแล้วก็เหยียนเซอร์ปีก็คือดินสอสีเหยียนเซอร์ตรงเนี้ยแปลว่าสี ปีแปลว่าปากกาอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตรงตัวเลยว่าเหยียนเซอร์ปีก็คือปากกาตรงนี้แหละจะทำให้เราเห็นว่าถ้าเรารู้ตัวจีนอ่ะเราก็จะพอเดาได้แล้วว่ามันจะไปในทิศทางไหนส่วนคำว่าเหยียนเซอร์ปีตรงนี้ค่ะที่แปลว่าดินสอสีก็คือ คือสีที่เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นสีอะไรก็คือรวมทุกสีเนาะอย่างสมมติสีมาตรฐานก็จะมีสิบสองสีมีหกสีอะไรตรงนั้นนะคะเราก็จะเรียกเขาว่าเป็นเหยียนเซอร์ปีเราไม่ได้ระบุไปว่ามันคือสีอะไร เนาะอันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ของบทที่เจ็ดอ้อมีอีกสามคำนะคะในหน้าถัดไป สามคำนี้ก็คือเอามาเพิ่มให้พวกเราเพราะว่าตอนที่เราซื้อไปอยู่ที่จีนอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเวลาเราไปร้านถ่ายเอกสารหรือเวลาเราต้องการแม็ก แม็กข้อมูลแม็กกระดาษอะไรตรงเนี้ยค่ะสามคำนี้เราจะได้ใช้หมดเลยก็เลยเอามาเพิ่มให้พวกเราอย่างเช่นคำว่า หุยสิงเจินเนาะหุยสิงเจินก็คือคลิปหนีบกระดาษเราจะสังเกตคำว่าเจินตรงนี้แปลว่าเข็มนะคะส่วนคำว่าหุยมันแปลว่ากลับเนี่ยเราดูลักษณะของคลิปหนีบกระดาษมันจะวนไปอย่างเงี้ยเหมือนคำว่ากลับ อย่างเช่นเราบอกว่าเรากลับบ้านใช่ไหมหุยเจียหุยตรงตัวเนี้ยมันจะแปลว่ากลับ กลับแบบนี้เลยอ่ะอ่าแล้วก็สิ่งตรงเนี้ยเป็นลักษณะ ลักษณะเป็นกลมๆหรือเป็นในเรื่องของการกลับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหมายถึงในเรื่องของคลิปหนีบกระดาษพอคราวนี้ปุ๊บแม็กเย็บกระดาษเนี่ยค่ะเราจะใช้คำว่าติ้งซูจีจีตรงนี้แปลว่าเครื่อง เครื่องที่ติ้งซูติ้งตรงเนี้ยเนาะมันคือการที่เราเคาะ เคาะหรือกดลงไปอะนึกออกปะก็คือการที่เราแม็กแม็กอะไรล่ะแม็กหนังสือไงซูแปลว่าหนังสือ อันนี้ก็จะตรงตัวเลยว่าติ้งซูจีก็เลยเป็นแม็กเย็บกระดาษ โอเคเนาะพอลูกแม็กปุ๊บเราใช้ติ้งซูเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ตัวหลังเป็นคำว่าติง ติงตรงนี้นะถ้าใครรู้มาค่ะมันจะหมายถึงในเรื่องของ ตะปูไม่ใช่ประตู ตะปู หรือแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะเป็นลักษณะแหลมๆอ่ะนึกออกปะ ซึ่งไอตัวลูกแม็กอะค่ะมันก็คือมันจะมีทรงแหลมๆเนาะที่มันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วตรงปลายมันจะแหลมๆเพื่อที่จะเจาะกระดาษ เนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยเอาไอ้ตรงติงตรงเนี้ยมาแทน อะไรที่มันตอกลงไปในหนังสือเนี้ยก็เลยกลายเป็นติ้งชูติงอ่าก็จะหมายถึงลูกแม็ก อืมอันนี้ก็คือหน้าตาคำศัพท์ที่ ให้เราได้รู้จักกัน